แอนนี่ บรู๊คหมดความอดทน 10 ปีกัดไม่ปล่อย ขู่ผู้ใหญ่ดูแล ถึงเวลาเอาคืน เริ่มต้นปีใหม่คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวแอนนี่ บรู๊คถือฤกษ์ดีหอบหลักฐานต่างๆที่ถูกเกรียนคีย์บอร์ด เข้ามาคอมเมนต์บูลลี่มาตลอด 10 ปี เข้าแจ้งความเอาผิดบุคคลดังกล่าว หลังจากที่ทนมานาน พร้อมกับระบายความในใจว่า แจ้งความ 1 ปีมี 365 วัน 10 ปีมี 3,650 วัน แอนเป็นคนที่เงียบและไม่เคยตอบโต้เกรียนคีย์บอร์ดมาตลอด ปล่อยให้สนุกสนาน อะไรปล่อยได้ก็ปล่อยมาตลอด หลังจากเก็บข้อมูลมาสักพัก และทบทวนแล้วว่า 3,000 กว่าวัน ถึงเวลาที่ต้องปรับการบูลลี่และคุกคามบ้างแล้ว เห็นไม่พูดเลยกระทำกับแอนเรื่อยมา คุณเล่นกัดกันไม่ปล่อย บูลลี่แอนและลูกแอนมา 10 ปีแล้ว ทำไมคุณยังไม่ move on จากชีวิตแอนไม่ได้เลย งงมาก ล่าสุดข่มขู่ว่ามีผู้ใหญ่คอยดูแลคุณด้วย ถ้าแอนเอาเรื่อง แอนจะบอกว่าคนไม่ดีผู้ใหญ่เขาไม่คุ้มครองหรอกค่ะ ไม่ได้ทำเพื่อความสะใจ เพราะถ้าจะทำเพื่อความสะใจทำไปนานแล้ว อะไรปล่อยได้ก็ปล่อย อะไรที่ปล่อยไม่ได้ก็คือไม่ได้ ไม่ใช่คนที่ร้าย แต่ถ้าทำลายกันไม่จบ มันก็ไม่ไหวแล้วเหมือนกัน สวัสดี Mr. and Mrs. สน.ปี 2564 ในเมื่อทุกวันนี้ฉันทำดีที่สุดแล้ว สุดจะทน ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด